สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TS3 IDLE นะครับ วันนี้มาแจกหนึ่งโค้ดหมดตอนเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนวันนี้นะ แล้วก็ เอ่อเป็นในส่วนโค้ดเก่า แต่ว่าบางโค้ดก็หมดแล้ว แต่บางโค้ดยังใช้ได้อยู่สำหรับผู้เล่นมาใหม่ก็สามารถจัดได้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่ควรปั้นนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเอ่อแสงมืดควรปั้นตัวไหนนะครับ อันนี้หมีถามมาจาก Top Save แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คนใช้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มตัวแสงมืดก่อนแล้วกันนะครับ แสงมืดตัวละครที่นิยมที่สุดเลยตอนนี้คือโจจูครับ ปั้นยังไงก็คุ้ม เพราะว่าโจจูก็จะเป็นตัวละครที่เข้าไปล้วง damage ฝั่งตรงข้าม ซึ่งทำไม ซึ่งเราจำเป็นต้องปั้นนะ ถ้าเป็นไปได้จำเป็นต้องปั้น เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนตัวล้วงเก่งๆตอนนี้มีตัวอะไรบ้างใช่ไหมครับ ตัวล้วงเก่งๆตอนนี้ก็อันดับหนึ่งเลยน่าจะเป็นโจจู เพราะว่าโจจูเนี่ยใส่โค้ดเอ่อใส่โค้ดเติมโค้ดจะฟรีไปเลยสองตัวแล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดหา แล้วก็ไปล็อกตรงนี้ครับ เปิดทุกวันยังไงเดี๋ยวก็สามารถกลายเป็นแดงบวกได้นะ หรือว่าจะเป็นขาวเลยก็ได้ ถ้าขาวนี่คือ peak เลย วิธีการเปิดโจจูนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเปิดตัวล็อกแบบนี้เอา นี่ เอ้ยขออภัยครับ ตู้นี้ไม่มีตู้นี้มันมีแค่สี่ธาตุนะ นี่ตู้นี้เลยครับ นี่ล็อกโจจูไปเลย นี่ เวลาปั้นแสงมืดถ้าไม่ใช่สายเติมเยอะแนะนำให้ปั้นทีละตัวให้สุดครับ ไม่ต้องไปปั้นหลายตัวไม่งั้นมันไม่เก่งนะครับ อ่าต่อไปตัวล้วงที่เก่งรองลงมา จะบอกว่าลองลงมาไม่ได้หมีว่าเก่งกว่าด้วย แต่คืออาจจะมีปัญหาในว่ามันไม่มีแจกเลยนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆจะปั้นน้องเนี่ย อาจจะต้องใช้งบบานปลายแน่นอนครับหมีบอกได้เลยว่างบบานปลายแน่นอนนะ บานปลายแบบบานปลายแบบสุดๆเลย เพราะแน่นอนว่าโจจูมันมีแจกไง แต่ตัวนี้มันไม่มีแจกหมีพูดถูกไหมมันก็อาจจะแบบว่าทำให้เพื่อนๆจะต้องปั้นตั้งแต่ตัวแรกเลยถูกไหมครับ แล้วบางทีเพื่อนๆอาจจะเล่นมาผ่านมาตั้งนานแล้วไง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจจะเปิดโจจูซ้ำได้มันก็เลยมีภาษีดีกว่านะครับ อ่าแตกต่างกับโจจูยังไง คือตัวน้องเนี่ยมันจะมี passive เด้งเลือดครับ สองรอบ ซึ่งเท่าที่หมีดูนะ ที่หมีลอง test ตัวที่ที่เขาแจกอะ บอกได้เลยว่าตายยากมากครับ
我可是大名鼎鼎的美。
แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้เอ่อ skill passive เป็นการโจมตีหมู่อยู่แล้ว มันจะเผาแล้วก็ dot จะเป็น dot ไฟไหม้เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็มีติดพิษ
女神。
ใช้คำว่าเก่งใช้คำว่าเก่งแต่อาจจะมีปัญหาในการปั้นนะก็ ปั้นง่ายตอนนี้ก็คือจูโจจูอันดับหนึ่งแน่นอนตัวล้วง ต่อไปเทพสามตามันจะมี warp เข้าไปตีด้วยนะแต่คือตัวสามตาถ้าไม่ตายมันจะเป็นแบบ เอ่อ summon เลือกได้สามตัวได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าเก่งอยู่แต่มีรู้สึกว่าพามีถ้าเกิด เอส เอส มีให้โจจู ลองมาก็เป็นในส่วนเทพอัคคี มารสามตาหมีให้ลองลงมาถ้าเกิดเป็น เอส เอส ก็ให้แค่ S ประมาณนี้นะครับเทพสามตากูเรียกมาสองส่วนไอ้ปาโต้เหยานี่ไม่ค่อยเห็นคนใช้โหดเท่าไหร่นะแต่แต่ไอ้เจ้าปาโต้เหยาโคลาโคงเนี่ยยังสามารถมาเล่นเกตได้ยังยังเอามาซับทีมได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมก็คือ แม่มดแห่งความมืดนะครับก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้ ลงไหลชามทำให้อีกฝั่งตีกันเองแต่มันจะมีปัญหาอย่างที่หมีบอกคือมันทำยากครับ อ่ะทำยากใช่ไหมคือตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเล่นตัวแสงมืดไม่ถึงขั้นแดงบวกหรือว่าขั้นเงินตอนนี้มันเล่นไม่ได้ครับมันโดนทีเดียวตายอ่ะเดี๋ยวหมีไป test ให้ดูนะ คือตัวแสงมืดหมีมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถปั้นตัวไหนที่มันไปถึงแดงบวกหรือว่าเงินได้ก็เล่นตัวนั้นไปเลยครับเพราะยังจริงๆทุกตัวมันเก่งหมดแหละแต่ว่าจะเป็นในส่วนที่ใช้งานได้จริงๆมันจะเป็นโจจูกับเอ่อมารอัคคีอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ โจจูมีแค่ทองเองแถมแถมหมีไม่ได้มีของว่องไวสายแดงด้วยนะคือไปตอนนี้คือ warp ไปคือแตกอย่างเดียวครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว test น้องนี่ให้ดู ยืนไม่ได้ครับ ยืนไม่ได้นะตอนนี้มอนรอสองร้อยขึ้นไปยืนไม่ได้ยังไงก็ยืนไม่ได้ อ่า ของหมีอยู่ใครวะอ๋อเอ้าอยู่ไม่อยู่ริโป้เหรอ อยู่ของกูอยู่ใครวะ สามตาปะอ๋ออยู่กับสามตานะครับ อ่ะเดี๋ยวมีเอาสามตาไปไหนก็มาแล้ว <laughs> test ให้ดู แต่อย่างที่หมีบอกไงตัวตัวม่วงบวกอะไรมันเล่นไม่ได้แล้วต้องเป็นแดงบวกนะครับถ้าไม่ใช่แดงบวกตอนนี้เล่นไม่ได้ตายอย่างเดียว เอาเอาเอาสามตาใส่ของอ่ะลองดูนะครับ อันนี้ซับแล้วแต่เลยจะเอาแฮหัวอ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่นสิบเกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่าต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบบาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบสองบาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับสามสิบวันกับเก้าสิบวันซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้าบาทเหลือสองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือห้าร้อยสี่สิบบาทเหลือสามร้อยยี่สิบบาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับหรือเตียวหุยก็ได้ครับถ้าถ้าจะเอาบูก็แต่มาเฉียวเลือกเอา เอาลองนี่ดู เดี๋ยวขอเออ เห็นไหมสามตามันจะวาร์ปเข้าไปตุยหลังครับแต่มันก็จะมีปัญหาคือตัวที่วาร์ปเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้อัดขั้นให้มันสูงๆเห็นปะมันก็เข้าไปตายอย่างเดียวเห็นไหม โจจูก็เหมือนกันแต่โจจูมันยังปั้นง่ายมันยังมีแจกเห็นไหมครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่เราด่านนี้มันยากด้วยด่านนี้มันมีเนี่ยบอเอ่อบูฮูหยินเป็นตัวตุ๋ยแล้วก็จิวยี่คือนรกเลยครับด่านเนี้ย ด่านนี้คือนรกมากโดนทั้งตุ๋ยทั้งจิวยี่โอ้โห เดี๋ยวมีให้ดูนะ อันนี้เทพสามตาเพื่อนๆไปรู้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นได้ทองบวกแดงเออปีว่าจะใช้จริงต้องแดงบวก ต้องแดงบวกนะต้องแดงบวกไปไม่ได้เงินเลยไอตัวพวกนี้ไม่งั้นไปมันก็ตายอ่ะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนแม่มดแห่งความมืดเรามีของให้เขาใส่ไหมวะเนี่ย โอ้ มีแค่นี้เหรอ ต้องขอยืมหมอหัวโตเลยครับ หัวโตตอนนี้ลงไปก็ตายเหมือนกัน ไม่หรอกเลเวลมันห่างด้วยแหละถ้าเกิดเลเวลมันไม่ห่างมันก็มันก็เล่นได้แหละนี่มันห่างเกือบหกสิบเวล มันต้องเป็นตัวละครแบบ โอ พี โอ พี จริงๆอย่างนั้นนะมันได้ อืม อืม
你能选择。
ปัญหาของน้องคือต้องทำยังไงให้ยืนถึงใช้ท่าไม้ตายครับมันจะได้ติดลุ่มหลงอันนี้มันยืนไม่ถึงอ่ะอ่ะเห็นไหมมาถึงก็โดนตุ๋ยเออ ไม่ไหวเออเนี่ยขนาดเด้งเลือดก็ไม่เออ เออแต่มันดีนะเท่าที่มีเห็นถ้าเกิดมันเอ่อผ่านใช้ท่าไม้ตายลุ่มหลงมันก็ตีกันเองแล้วเออมันป่วนดี มันเก่งนะแต่คืออย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมเราอาจจะลำบากไงเพราะว่ามันจะไปท่าขั้นหนึ่งแดงบวกก็ยากใช่ไหม
皆在本。
อ้าวเดี๋ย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 วลองลองยื้อดูดิรอดไหมเดี๋ยวลองยื้อดู หัวโตเตลซีมีเพิ่งมีตัวแค่ม่วงครับตัวแจกไปหมดแล้วเอาเล่าปีมาไอ้นี่หน่อย อ่ะลองดูดิว่าจะยืนได้ไหม เต็มที่กับชีวิตเลยอ่ะ ขอแค่ยืน ขอแค่ยืนครับขอขอขอแค่ยืนใช้ท่าไม่ตายพอ โอ้นี่หมีกดแรงหน้าล็อกรีเอ่อ return อยู่แล้วเนี่ย <laughs> วันหนึ่งหมีเล่นสิบกว่าเกมต้องทำรายวันทุกเกมครับไม่งั้นมันไม่จบนะไม่งั้นไม่ไม่ได้นอนเอ้ยกลัวหงเบ้งมาทำไมวะเนี่ย เออจะ test เออไม่เป็นไรนี่แหละ ลองดู
能自由的行医是最开。
โอ้โห ไม่ไหวว่ามันไปตุ๋ยตัวเนี้ยน่าจะไปตุ๋ยหัวโตอะยืนยืนเนี่ยยืนท่าไม่ตายใช้เอ้ยอาจจะได้ใช้ครับหัวโตอยู่เลย สิ้นสภาพ นักศึกษา มาไปตรงอื่นทำไมตัวตุ๋ยมีต้องหลายตัวปกติมันต้องไปตุ๋ยหัวโตกัน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับอย่างนี้แตกอย่างเดียว ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้มีสรุปให้เลยนะอ่ะเพื่อนๆลองไปดู top save ก็ได้ top save ตอนนี้โจจูคนยังใช้กันอยู่เลยเห็นไหมครับ top save เปิดโจจูยาวๆได้เลยอ่ะมีเทพสามตาแต่ว่าเทพสามตานี่คือเขาทองบวกแล้วไงทองบวกมันเล่นได้ต้องมีให้ภาษีโจจูมากกว่านะนี่เทพสามตาสองคนครับโอ้โหอันนี้แก๊งไอ้นี่เลยดีกว่าแก๊งอิสระลิปโป้ถ้าเรามาดูตัวพิเศษตอนนี้มีคนใช้จริงๆแค่สองตัวเองนะเนี่ยเห็นนะโจจูอีกแล้วเพราะนั้นหมีว่าให้ความสำคัญก็คือปั้นแค่โจจูก็พอครับจริงๆแล้วอะตัวตัวแสงมืดเพราะว่ามันปั้นยากนะเอามีโรเจอร์ด้วยว่ะคุณโรเจอร์เองปะเนี่ยโอ้โหเนี่ยโจจูทุกคนครับจบแล้วนะแค่นี้จบแล้วเพราะนั้นนี้หมีบอกได้เลยว่าถ้าจะปั้นตอนนี้ก็ปั้นไปไปลงแต่โจจูไปเลยครับดีที่สุดแล้วหมีว่าเพราะว่าด่านหลังๆเนี่ยมันจะต้องเจอพวกจิวยี่คงเบ้งเจนจีนี่ฮิวแรงมากนะตอนเลเวลสองร้อยมันฮิวเทียวเต็มเด้งทีห้าหมื่นอะเจนจีตัวผู้หญิงวุยอะคือถ้าเลเวลไม่เยอะไม่เก่งครับแต่หูพอสองร้อยขึ้นไปแบบเลเวลห่างแม่งแบบฮิวแบบเต็มตลอดอะมันต้องมีตัวไปตุ๋ยจริงๆถ้าไม่มีตัวตุ๋ยก็เล่นยากครับจบเรียบจบเรียบร้อยอันนี้มีสรุปให้เลยนะตัวแสงมืดที่แบบว่าใช้จริงๆอะสรุปถ้าเป็นตัวแสงมืดเพื่อนๆสามารถปั้นได้ทองบวกเอ้ยปั้นเอาแดงบวกดีกว่าทองบวกก็ยืนไม่ได้หรอกเอาแดงบวกหรือว่าเงินน่ะก็ลงครับแต่ถ้าเกิดสมมติปั้นไม่ได้จริงๆแล้วแบบว่าเรามีทรัพยากรที่ต้องเลือกเอาโจจูแบบไม่ต้องคิดยังไงก็ พี วี พี ก็เก่งเอาไปตุ๋ยพวกหงเบ้งจิวยี่ พี วี อี ก็ได้หอก็ได้ยังไงก็ปั้นไปเลยครับตัวที่สองลงลงมาก็น่าจะเป็นเทพสามตาเอ้ยไม่ใช่ตัวที่สองลงลงมาหมีให้มาอัคคีแต่ว่าเทพอัคคีอาจจะต้องแบบไปเติมเงินแล้วก็เปิดน้องมาเพราะว่ามันไม่มีแจกไงถูกป่ะอาจจะต้องทำยากนะครับอันนี้นะเอาดับที่สามให้เทพสามตาอ่ามีเห็นใช้ใช้จริงๆแค่สามตัวแค่นี้จริงๆนะตัวอื่นไม่ค่อยเห็นคนลงระดับสูงเท่าไหร่เลยอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีแจกครับแล้วก็เปิดยากมากนั่นแหละประมาณนี้อ่าถ้าเกิดจะทำโจจูตันตันไปเลยก็อย่างที่มีแนะนำครับก็เปิดในตู้นี้ไปเลยนะเนี่ยลงทุนหน่อยเอาเอาตัวเดียวให้มันให้มันเงินไปเลยครับไม่ต้องไปทำตัวอื่นนะเกมนี้บอกเลยถ้าไปแยกทำไม่เก่งหรอกครับมันต้องทำตัวเดียวไปเลยยิ่งสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะมีสรุปจบให้เรียบร้อยส่วนตัวธรรมดาถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็มาปั้นแบบหมีก็ได้นะครับขงเบ้งเน้นเน้นโจโฉบวกขงเบ้งแล้วก็กวนอูไว้แทงเอ่อเล่าปี่แค่ทองบวกแค่มาแค่มาเต้นแจกใส่ของแดงก็ไม่ตายแล้วแล้วก็จู่ล่งก็ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรมีคือเตลซีถ้าเกิดจะเล่นแบบหมีนะเตลซีนี่เป็นตัวยื้อปาร์ตี้ทำให้ตายยากสุดแล้วส่วนจูล่งนี่ถ้าเกิดเลเวลห่างสักสี่สิบห้าสิบเล่นไม่ได้นะมันยืนไม่ได้เลยจูล่งอ่ะเอ่อ late game อันนี้เราพูดถึง late game นะ late game มีตัวไหนเก่งบ้างใช่ไหม late game ก็พวกโจจูแหละเออเนี่ยโจจูเทพสามตาไอพวกเทพมาเนี่ยถ้าไปแดงบวกเออแดงบวกเงินมันเก่งอยู่แล้ว late game นะ late game นี่พูดถึง late game ขงเบ้งก็ถือว่า late game เพราะว่าขงเบ้งมันเก่งจริงๆคือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดฟ้าผ่าห้าทีแล้วก็ใส่ของแดงพยายามทำค่าคีขงเบ้งให้ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับมันจะได้ติดคีทุกดอก ขงเบ้งก็ถือว่าเป็นตัว late game นะ เพราะว่าต้นเกมกากมาก ขงเบ้งอ่ะ พอร้อยหกสิบเอ็ดขึ้นไปนี่คือโหดมาก
与大家一起分享知识。
ยิงทีเดียวแบบ ยกครัว ถ้าได้ยิงอะนะ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะโดนโจโจจูมาตุ๋ยซะมากกว่านะครับ ตัว sup ดีที่สุดมีให้เตลซี ลองมาเจนจี ถ้าเป็นตัว sup heal อ่ะ มันตายยาก มันช่วยทำให้ทีมตายยากดี ขนาดห่าง สี่สิบห้าสิบ เวล เออมีคนถามโกซุน โกซุนเก่งครับ โกซุนจะเป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมยันเกือบท้ายๆ ท้ายๆคือประมาณ ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยหกสิบเอ็ด ไปริโป้เก่งกว่า
没有限制。
เท่าที่หมีเจอนะ โกซุนมันจะ มัน มันข้อดีคือปาฉมวกแรงมาก ปาฉมวกแรงมากนะครับ late game ก็ได้หมีให้ริโป้นะ สองร้อยขึ้นไปอ่ะ สองร้อยขึ้นไปอ่ะ เนี่ยได้ passive ตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย มันเก่งเริ่มเก่งจริงแล้วหกสิบเอ็ด ตีแล้วมันดูดเลือดเนี่ยแหละ เออ แล้วก็อมตะให้ริโป้ให้ริโป้ ตัวอื่นไม่ค่อย sup อย่างเตลเซียนก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะ เพราะว่ามันเหมือนอย่างที่หมีบอกตอนแรกมันกึ่งกึ่งกลางกลางเกินไปอ่ะ คือเหมือนมา buff เออ buff อะดี แต่อย่างอื่นมันแบบ ยังไงไม่รู้ว่าฮิวก็ฮิวแค่เนี้ย เพิ่มโจมตี ได้รับผมเชื่องช้า เวลาเข้ามาตีนางหลงหลงรักความสวยของน้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเห็นคนปั้นคนไปปั้นเตลซีมากกว่าที่เห็นที่ใช้อะนะ เออ late game อีกตัวหนึ่งที่คนไม่พูดถึงเลยก็คือแฮหัวแฮหัวเอียนแต่หมีบอกเลยว่าแฮหัวเอียนโหดมาก แต่ต้องระดับคือเปิดตั้งแต่ร้อยหกสิบเอ็ดขึ้นไปครับ คือมันจะยิงหมู่ แต่ว่าร้อยหกสิบเอ็ดไปมันจะสองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์คือเวลาเราเจอคอมเลเวลสองร้อยขึ้นไปอ่ะ ถ้าเกิดแบบกลางกวนอูไม่ทันนะแม่งยิงหายกตี้เลย นี่ skill ที่จะมีสถานะดูดเลือดด้วยใช่แฮหัวเอียนมันโกงตรงที่มันดูดเลือด ถ้าเกิดสมมติเรามีตัวดีๆปิดปิดให้เขาได้ยิงนะ ตายยกตี้แฮหัวเอียนนี่เก่งมากนะมีให้ เอส เลยนะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เก่งแต่ว่า โอ้โห ลองเจอคอมตอนสองร้อยขึ้นไปรู้เลย คือถ้าไม่มีตัวตุ๋ยนี่มันไอเอียนได้ยิงนี่คือเกิดปัญหาเลยครับ แล้วเราป้องกันศัตรูด้วย อ่าฟื้นฟูความโกรธก็ค่อนข้างเก่งมากนะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันไม่ถึงว่า late game อะมันเก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมมันเหมือนแบบมาป่วนมา buff มากกว่าอย่างกุยแกนะครับพวกกุยแกก็เป็นตัวละครที่ดี
这时代追随民主。
อืม โจโฉนี่หมีให้แค่เก่งแค่ต้นเกมกลางเกม ท้ายๆใช้คำว่าเก่งแต่ไม่ได้เก่งสุด ตอนท้ายเกมมันเริ่ม drop แล้วมันเริ่ม drop แล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเออครอบคลุมจักรวาลอะเจนจีฮิวฮิวแรงนะครับ ถ้าภาพปั้นเป็นถึงขั้นเงินอะที่หมีเคยเห็นนะหรือว่าคอมใช้ตอนสองร้อยขึ้นไปแม่งเด้งแบบ เอ่อถ้าไม่ล้วงตัวนางตายก็อมตะทั้งปาร์ตี้อะไม่ตายสักทีเลือดแม่งเด้งมีห้าหมื่นบบบบบบบ ค่อนข้างค่อนข้างเวอร์มากเลยนะครับ Late game มีใครหรอ นี่จิวยี่เลยมาหาบุรุษจิวยี่ ต้นเกมกลางเกมอาจจะบอกว่าเขากาก แต่ถ้าเกิดสมมติปลดได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดขึ้นไปตรงนี้คือโหดแล้ว
蛟龙得到
เนี่ยปลดเนี่ยเพิ่มความเสียหายจิวยี่ยิงแรงมากนะ
那我当然
อย่างไอตัวสองร้อยบวกนี่หมีโดนดอกหนึ่งสามหมื่นกว่า
水土不服。
สามหมื่นกว่าบอกเลยฮิวไม่มีทางทัน และนอกจากนั้นจิวยี่ก็เหมือนเป็นอมตะเลยครับ เพราะว่าดูดเลือดถ้าปลดร้อยหกสิบเอ็ดขึ้นไปคือโกงมาก โอ พี ซุนเซ็ก โอ พี มาก พี วี พี มันไปตุยหลังเรียกเสือสองตัวเก่ง พี วี อี ก็ใช้ได้แต่คนไม่ค่อยปั้นกันนะ แล้วก็มีลิปบองก็ พี วี พี เก่ง แต่ พี วี อี ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ พี วี พี เก่ง ส่วนใหญ่หมีดูแล้วง้อมันเหมือนมา พี วี พี มากกว่า เออ ง้อมัน พี วี พี อุยนี่เล่นได้ครบเครื่องเลย ส่วนจกก็ครบเครื่องเหมือนกัน เล่นได้หมด แต่ตัวจกไม่ค่อยมีล้วงนะใช่ไหมเออไม่มีล้วง จะไม่เหมือนของวุยที่แบบว่า เออมีเปี้ยงเดียวอย่างแหหัวเอี้ยนเนี่ยโดนหมดเลยถือว่าแรงมากนะ ก็จบประมาณนี้แหละครับ ตัวอื่นไม่เห็นคนใช้นะ เห็นแค่นี้เออซุนกวนก็เก่งนะ เห็นหลังๆมันเรียกลูกน้องมาสองตัวเลยอะอันติมันอะ นี่ไงเลเวลสามร้อยหกสิบเอ็ดเห็นไหมครับ เรียกลูกเรือสอง เห็นคอมใช้โกงอยู่นะ ใช้ได้เลยอะเออ มันป่วนอะ มันเหมือนแบบซุนกวนแบบมันมันมันเขาเรียกว่าเป็นตัวมาปราบขงเบ้งครับ เพราะว่าขงเบ้งมันจะชอบไปยิงลูกน้องทำให้เสีย turn ฟรีเลยประมาณนี้นะ เออ เนี่ยถ้าปันก็ปันแค่นี้แหละ ตัวที่มีเห็นนะที่แบบว่า โอ พี โอ พี เลยอะ ไม่มีแล้วแค่นี้ครับ มีสรุปให้แล้ว สรุปแสงมืดปั้นไปลงทุนเอาตัวเดียวเลยครับ เอาให้โจจูแม็กไปเลย เอาให้เงินไปเลยตัวเดียวจบแล้ว ตัวอื่นไม่ต้องไปลงมาก เพราะว่าถ้าเกิดแยกกันไปนะเพื่อนๆจะลงไม่ได้เลย เพราะว่าท่านทองบวกหลังๆลงไม่ได้ แดงก็ตายครับ จำได้มาเทพมารที่เขาแจกนั่นก็แดงบวกลงไปก็ตายเหมือนกัน ขนาดเลือดเด้งด้วยนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกโฟกัสตัวเดียวไปเลยดีกว่า ไม่ต้องไปทำหลายตัวนะ ไม่มีประโยชน์ครับผมบอกได้เลยคือท่านทองลงไปก็ตายอ่ะโดนสะกิดก็คือตายเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะผ่านด่านตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด ไป สิบแปด จริงๆสายฟรีสายเติมน้อยเกมนี้หมีแนะนำว่าเรามาถึงแค่สิบจบ สิบเจ็ด ไป สิบแปด แค่นี้ก็พอแล้ว มันจะ drop หินเนี่ยครับเนี่ยหมีก็ได้ฟรีทุกวันนะเนี่ยหินทำอันเนี้ยเนี่ย หินม่วงฟรี เออรู้สึกเออหินทองต้องจบ สิบแปด มั้ง ต้องจบ สิบแปด เดี๋ยวก็คือสรุปคือสายฟรีสายเติมน้อยนี่นะจบบท สิบแปด ก็คือมีสรุปให้ฟังสายฟรีสายเติมน้อยควรจะจบด่าน สิบแปด ครับ มีเลยแค่ แปด ด่านเองติดไอจิวยี่เวนตะไลเนี่ยกับไอ กับไอนั่นอะใครนะเอ่อมหาบุรุษหลายคนเลย เอ้ยไม่ใช่อันอันนี้ต้องบอกว่าเอ่อยอดกุลสตรีปูฮูหยินนะตัวแสบเลย แทงทีเดียวตาย backstep อืมไม่มีอะไรครับ ก็หลักๆมีอยู่แค่นี้อ๋อแก้ทางใช่ไหมจิวยี่นี่บอกเลยว่ามันจะมีสองทางคือ ต้องพยายามฆ่าตรงกลางแล้วเอาขงเบ้งเข้าไปยิงก็ตายเลย แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนต้องไปปั้นไอ้นี่ครับโจจูมาตุ๋ยจิวยี่โดยตรงเลยอ่ะเดี๋ยวมีโจจูหมีไปดูนะ แต่โจจูหมีมีของม่วง ของแค่ม่วงเองอ่ะเออมันก็เลยแบบไม่ไม่ โอ พี นะครับ ไม่งั้นถ้าของของแดงน่าจะไหว เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู โอ้ยหิวข้าวทั้งวันวันทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยเมียงานเยอะมากเดี๋ยวนี้เออเราต้องต้องให้ขงเบ้งยิงอย่างเดียวครับ ต้องให้ทะลุเข้าไปถึงอีจิวยี่เนี่ยแหละ แต่ปัญหาก็คือมันมีปูฮูหยินมาตุ๋ย ปกติไอ้สองตัวนี้มันไม่ค่อยลงลงพร้อมกันนะ อันนี้ซวย นี่เวลาตุ๋ยก็เอาจูโจเอาโจจูไปอยู่ตรงจิวยี่ครับ มันจะวาร์ปไปตุ๋ย แต่คืออย่างที่บอกตอนนี้มีของม่วงไง ของม่วงก็ไม่มีทางฆ่าหรอก แถมเป็นแค่ทองด้วยเรียบร้อยเลย แต่แต่อันนี้ให้ดูเฉยๆครับว่ามันตุ๋ยได้ผลจริงนะโจจูมันจะวาร์ปไปตุ๋ยเลยครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวจิวยี่มันจะล้มเนี่ยเนี่ยนะมันเป็นการตัดเกตทำให้เนี่ยติด stun เห็นไหมมันเป็นการตัดทำให้จิวยี่เคลื่อนเคลื่อนไหวช้าแต่อย่างที่บอก <laughs> เนื่องจากว่าใส่ของทองนะครับ แล้วก็ของม่วงด้วยซ้ำไม่ได้ทองด้วย แล้วก็เป็นตัวในส่วนแดงมันก็เลยไอ้เหี้ยมันซุนกวนอยู่เนี่ยซุนกวนมันเรียกลูกน้องมาสี่ตัวเนี่ยมันทำมันเลยทำทำทำให้ขงเบ้งหมีผ่าโดนลูกน้องเห็นไหมเนี่ยซุนกวนแม่งกวน เรียบร้อยเลย ก็คืออย่างที่บอกครับ ปั้นโจจูเหอะนั่นแหละดี เพราะว่ามันเอาไปเล่นพวกไอตัวอยู่หลังกวนๆอ่ะเจลยี่เจนจีเอ่อขงเบ้งอ่ะแล้วก็ไอนี่ครับอะไรนะ ตัวหนึ่งตะเกียอ๋อแฮหัวเอียนเออไอสี่ตัวนี้แหละแสบมากเลยจำเป็นต้องมีนะประมาณนี้นะครับ เอาขอให้คนเล่นเกมเอ่อ ที เอส เอส Idle อย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ สรุปสายฟรีสายเติมน้อยจบแค่บท สิบเก้า เพียงพอแล้ว พยายามจบบท สิบเก้า ให้ได้ครับ แล้วคุณจะได้หิน สอง อันเลยทั้งม่วงทั้งทองจบแล้ว สายฟรีสายเติมแล้วเอาแค่นี้พอแค่นี้ก็เล่นสบายแล้วอ่าส่วนสุลต่านก็ปล่อยเข้าไปครับป่านนี้น่าจะไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันแล้วมั้งโหคุณลาโอยี่สิบสามแล้วจะจบจะจบแล้วด้วยเนี่ยยี่สิบสาม ห้าห้า ยี่สิบสามนี่คือโหดมากนะยี่สิบสามนี่ โอ้โห ตึงโหชั้นไปสองร้อยห้าสิบกว่าคุณลาโอเอาเรื่องว่ะโหแต่พลังโหดมากเลยสองคนเนี้ย <laughs> พลังใส่เกือบสี่ล้านอ่ะหมีเพิ่งล้านเจ็ดเอง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขหมีก็ยังไม่ทิ้งไปไหนนะเราก็อยากให้ทำไกด์เลยกับเกมนี้ก็ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เจอ